อืมผมให้ <laughs> ขอบคุณครับพี่อ้วนครับ <laughs> ผมให้บทเรียนในเย็นวันนี้นะครับ ที่อยากจะนำมาหนุนน้ำใจพี่น้อง อืมต้องยอมรับว่าต้องยอมรับพี่น้องตามตรงว่าช่วงนี้เนี่ย พี่น้องของเราหลายหลายคนนะครับ ก็เจอกับภาวะ ปัญหาเยอะมากเลยทีเดียว มีวันหนึ่งนะครับก็ <laughs> พูดพูดก็ได้พี่อู๊ดก็ถามผมว่าอาทิตย์เป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ดูเครียดเครียดอะไรเงี้ยนะครับผมก็ตอบว่าผมเนี่ยไม่เป็นอะไรหรอก เพียงแต่ว่าบางครั้งความการที่เรามีโอกาสได้รู้เรื่องของพี่น้องความยากลำบากของพี่น้อง ผมต้องเล่ากับพี่น้องนะในในฐานะของนักเทศน์นะครับไม่ได้มาบ่นกับพี่น้องนะแต่หมายความว่าเมื่อ เมื่อเรารู้เรื่องของพี่น้องมากขึ้นนะครับพี่น้องมีปัญหาหรือ หนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเรื่องเนี่ยพอพอมันเยอะเข้าเยอะเข้ามันกลายเป็นสิ่งที่มันมันอยู่ในในในตัวของเรานะครับทั้งที่ตัวเราเองเนี่ยเราคิดว่าเออมันไม่มีอะไรหรอกนะครับ วันนี้ผมก็เลยคิดถึงเรื่องนึงนะครับและอยากจะเอามาแชร์กับพี่น้องคือว่า ผมไปอ่านบทความหนึ่งนะครับที่ ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเราทุกคนควรจะทำเหมือนที่เขาแนะนำนะครับตัวผมเองด้วยนะครับ บทเรียนของผมจะมาจากหนังสือสดุดีนะครับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต้องเล่าพี่น้องฟังเบื้องหลังก่อนว่าหนังสือสดุดีเป็นหนังสือที่ บางคน งงแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับว่า ตลอดหนึ่งร้อยห้าสิบบทเนี่ยมันมี หลายบทที่พูดถึงเรื่องของชีวิตของคนนะครับถ้าพี่น้องอ่านดีๆเนี่ยผู้เขียนสดุดีบางครั้งมันเป็นการบ่นต่อพระเจ้านะครับมันเป็นการเสนอความคิดของเขาต่อพระเจ้า เนื่องจากความยากลำบากที่เขากำลังเผชิญก็ดีหรือปัญหาต่างๆที่เราที่เขากำลังเจออยู่ตอนนั้น เมื่อพี่น้องอ่านหนังสือสดุดีนะครับผมอยากให้พี่น้องเห็นภาพของการอธิษฐานส่วนตัวของเราตอนเช้ากับพระเจ้า นี่คือเป้าหมายของผมในในเย็นวันนี้นะครับผม ทำมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับอันที่จริงก็ทำทุกวันแหละแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าหนักมากนะครับเริ่มใช้เวลาเยอะขึ้น ผมผมกำลังหมายความว่าหนังสือสดุดีเป็นการที่ คนที่ทุกข์ใจครับเขาก็บรรยายสิ่งที่เป็นความรู้สึกของเขากับพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องจะเจอบางข้อพระคัมภีร์นะครับที่ ดูเหมือนว่ามันโหดร้ายมากนะครับเช่น หนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดข้อเก้านะครับข้อนั้นบอกว่า ถ้าหากว่าใครที่ทำให้ศัตรูเดี๋ยวผมอ่านให้พี่น้องฟังก็ได้นะครับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ในข้อที่เก้าอยากจะปูพื้นฐานกับพวกเรานิดหนึ่งก่อนนะครับ ผู้เขียนสดุดีบอกว่า ผู้ที่เอาลูกเด็กเล็กแดงของเจ้าเหวี่ยงกระแทกลงกับก้อนหินก็เป็นสุข พี่น้องคิดยังไงกับวลีนี้ คนที่เอาลูกของศัตรูทุบลงไปให้แหลกละเอียด คนนั้นก็ได้รับความสุข เราอ่านดูแล้วมันเฮ้ยทำไมเขาเขียนแบบนี้นะครับ เพราะว่าในเบื้องหลังหนังสือสดุดีเนี่ยมีหลายๆเหตุการณ์ที่คนเหล่านี้ได้รับความทุกข์ยากลำบาก ที่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกำลังวาดภาพของพวกเขาตกไปเป็นเชลยที่บาบิโลนนะครับ ดังนั้นความอัดอั้นตันใจของเขาที่มีต่อศัตรู การที่เขาถูกข่มเหงต่างๆเนี่ย มันทำให้เขาโพล่งออกมาเป็นการบรรยายสิ่งที่อยู่ในใจของเขากับพระเจ้า ถ้าพี่น้อง Watcharapon จำได้มีวันหนึ่งนะครับ ที่ผมเทศนาและบอกพี่น้องว่าเราสามารถทูลขอพระเจ้าในความรู้สึกของเราได้ทุกเรื่อง ตอนที่ผมสอนกลุ่มอนุชนนะครับ ก็ ก็ พวกเขาก็มีการถกกันว่าเฮ้ยอันที่จริงแล้วเราควรอธิษฐานเผื่อ ในทางที่ดีไม่ใช่เหรอ ทำไมเราต้องอธิษฐานขอให้พระเจ้าลงโทษเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนื่องจากว่าผมให้พี่น้องเห็นภาพว่าถ้าเราดูในหนังสือสดุดีเนี่ย การอธิษฐานของเราจริงๆแล้วมันเป็นการที่เราเปิดใจของเรากับพระเจ้านะครับ ในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ ดังนั้นถ้าเป็นพี่น้องเองกับพระเจ้าเนี่ย ผมเสนอว่านะครับ เราสามารถที่จะพูดคุยกับพระเจ้าได้ เพราะว่าช่วงนี้ผมยกเรื่องนี้มา เพราะว่าช่วงนี้ผมเข้าใจว่าพี่น้องของเราหลายหลายคนนะครับกำลังเจอกับภาวะความยากลำบาก บางคนผมก็รู้ บางคนพี่น้องก็เก็บไว้นะครับ ทุกคนก็อาจจะมีปัญหาที่ทุกข์ในใจ ผมอยากให้พี่น้องคิดถึงสดุดีนะครับ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วันนี้บทเรียนของผมจะมาจากสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มีแค่สี่ข้อเองครับ บทนี้เป็นบทที่น่าสนใจมาก สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มีแค่สี่ข้อ แต่ว่า เป็นข้อที่เขาเขียนเพื่อที่จะอ้อนวอนพระเจ้า พี่น้องลองฟังดูนะครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์เปิดไปกับผมได้ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สี่บอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประทับในฟ้าสวรรค์ ข้าพระองค์เงยหน้าดูพระองค์ ดูเถิด ดวงตาของบรรดาผู้รับใช้มองดูมือนายของตนฉันใด และดวงตาของสาวใช้มองดูมือนายของนายหญิงของตนฉันใด ดวงตาของเรามองดูพระยาเวห์พระเจ้าของเราจนกว่าพระองค์จะมีพระกรุณาต่อเราฉันนั้น พี่น้องครับนี่เป็นภาพที่สวยมาก ผู้เขียนสดุดี พูดง่ายๆสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไปจนถึงประมาณบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ย นักวิชาการพระคัมภีร์เขาบอกว่าในช่วงเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ชาวยิวเขากลับมาจากการเป็นทาสที่บาบิโลนเบื้องหลังของของบทนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเขากลับมาเพื่อที่จะสร้างวิหารพี่น้องจำได้นะครับในสมัยสรุบาเบลเนี่ย เสร็จแล้วเขาเจอการข่มเหงจากคนที่อยู่ล้อมรอบอันนั้นเราพบในหนังสือเอสราและในหนังสือเนหมีหรือว่าเนเฮมยา ดังนั้นพวกเขาก็เขียนบทนี้ขึ้นนะครับเพื่อที่จะอ้อนวอนพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเหลือพวกเขา จากการที่เขากำลังได้รับความทุกข์ยากลำบากเพราะ คนที่อยู่ล้อมรอบเนี่ยกำลังดูถูกข่มเหงและเยาะเย้ยพวกเขา ข้อสองที่ผมอ่านเมื่อกี้พี่น้องครับข้อนี้ผมชอบมากเลย เขาบอกว่าดวงตาของคนรับใช้มองดูมือนายของตน ดวงตาหญิงสาวมองดูมือนายผู้หญิง ดวงตาของเราก็มองดูพระยาเวห์อย่างนั้น เหมือนกับว่าเรากำลังขอบางอย่างจากพระองค์นะครับดูมือของนายของเราเนี่ยผมคิดถึงการที่เราอธิษฐาน เวลาเราทุกข์ใจพี่น้องครับมีเวลาอธิษฐานมากขนาดไหน ผมสารภาพว่าทุกวันนี้ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับผมหมายผมไม่ได้หมายความว่าผมผมยกขึ้นเพื่อที่จะอวดพี่น้องผมหมายความว่า เมื่อเราคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะของเราเองเราทุกคนก็มีภาระของเราใช่ไหมครับรวมไปถึงพี่น้องที่กำลังตกทุกข์ได้ยากมีปัญหาเนี่ย เราคิดถึงพี่อิฐใช่ไหมครับเราคิดถึงสามีของพี่ปิ๊ก เราคิดถึงป้าพรเราคิดถึงพี่น้องหลายคนที่กำลังมีปัญหา เรามีรายชื่อของพี่น้องเหล่านั้นและเราก็ใช้เวลา อธิษฐานขอต่อพระเจ้า เพื่อพี่น้องเหล่านั้น มันเป็นภาพของดวงตาของผู้รับใช้หรือทาสที่มองดูมือของนายของตัวเอง ขอนายช่วยขอพระเจ้าช่วยนะครับ เบื้องหลังของสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยเขาขอพระเจ้าช่วยเพื่อที่พระเจ้าจะช่วยเขาให้พ้นจาก เรื่องของการถูกทำร้ายถูกการข่มเหงต่างๆข้อสามข้อสี่ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์ พี่น้องครับผมอยากจะเชื้อเชิญพี่น้องอธิษฐานมากขึ้นเป็นจุดประสงค์ของผมนะครับ อธิษฐานโดยการขอความกรุณาต่อพระเจ้า เราทุกคนมีแอกของเรานะครับ แม้แต่ผมเป็นนักเทศพี่อึ่งเป็นนักเทศพี่อู๊ดเป็นผู้ดูแลหรือเอ่อพี่พี่เล็กเมธีเป็นผู้ดูแลด้วย และเราก็ดูแลพี่น้องแอกส่วนหนึ่งเราก็ต้องดูแลพี่น้องแอกส่วนหนึ่งเราก็ต้องดูแลครอบครัวของเราและชีวิตของเราใช่ไหมครับ สิ่งที่ผู้เขียนสดุดีบอกว่าเมื่อเราอธิษฐานเรากำลังขอความกรุณาต่อพระเจ้าอยู่ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์ ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์เถิด เพราะพวกข้าพระองค์ทนมากแล้วต่อการถูก หมิ่นประมาท ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้นิดนึงกับพี่น้องนะครับว่าเมื่อเรามีความทุกข์ผมผมรู้ผมไม่รู้ว่าพี่ปิ๊กอยู่ในกลับมาอยู่ในกลุ่มนี้แล้วหรือยัง หรือบางคนที่กำลังมีปัญหาความทุกข์พี่อิดอาติมหรือใครก็ตามที่กำลังเจอพวกนี้ บางทีความวิตกกังวลนะครับในชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ จิตใจที่มันเต็ม เป็นเหมือน เอ่อใจของเราเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำที่เมื่อเราเจอปัญหาเยอะๆถูกไหมครับเมื่อเรามีอะไรเยอะเนี่ยมันเหมือนกับน้ำที่มันเต็ม เอาอะไรใส่ไปแล้วไม่ได้นะครับ ปัญหามันเยอะเกินไป จนกว่าบางทีเราแสดงออกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเหมือนกับที่ผมเล่าพี่น้องฟังว่าพี่อู๊ดก็ถามผมอันหนึ่งว่าพี่อาทิตย์เป็นอะไรหรือเปล่า บางทีเราไม่รู้ตัวนะครับ ว่าบางทีเราอาจจะกำลังเต็มกับปัญหาในหัวของเราอยู่ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราได้นะครับก็คือการที่เราต้อง เอาน้ำหรือปัญหาที่อยู่ในหัวของเราออกมาให้ได้ เพื่อเราจะเติมน้ำ อันใหม่เข้าไปที่เป็นเราเรียกว่าน้ำแห่งการไว้วางใจพระเจ้า สิ่งหนึ่งนะครับที่เราพบว่าเมื่อน้ำมันเต็มจนล้นแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะเติมใหม่ได้เหมือนกับเรากินจนอิ่มแล้วครับ สอนพระคำของพระเจ้าเท่าไหร่มันก็เข้าไปไม่ได้ละ พี่น้องจะแนะนำอะไรเราเกี่ยวกับปัญหาต่างๆมันก็เข้าไปไม่ได้ละเพราะมันอิ่มมันเต็มกับปัญหา การอธิษฐานเป็นการที่เรา เปิดใจกับพระเจ้าพี่น้องครับ นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญเมื่อเราเปิดใจกับพระเจ้า มากกว่าสามีและภรรยา ภรรยา เข้าใจเราในส่วนที่เราบอกเขารู้สึกกับเขาสามีเข้าใจเราในส่วนที่เขารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่ใจลึกของเรานะครับไม่มีใครรู้นอกจากเรากับพระเจ้า ผมผมคิดเห็นว่าแม้แต่ตัวผมเองนะครับ ความเครียดต่างๆปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เอาความต้องการของเราถวายไว้กับพระเจ้าจริงๆนะครับหรือเรามัวแต่โฟกัสที่ปัญหาจนลืมไปว่าพระเจ้าสอนเราว่าเราต้องมี ผมขออนุญาตใช้คำว่า quiet time นะครับมีเวลากับพระองค์ส่วนตัว อ่านข้อพระคัมภีร์กับพี่น้องนะครับในหนังสือฟิลิปปีหรือว่าฟิลิปปอยบทที่สี่ข้อที่พี่น้องรู้จักดีนะครับ ฟิลิปปอยบทที่สี่ในข้อที่หก เปาโลบอกพี่น้องที่เมืองฟิลิปปีว่าอย่ากระวนกระวายนะครับฉบับมาตรฐานบอกว่าอย่ากระวนกระวายฉบับแปลเดิมบอกว่าบางแปลบอกว่าอย่าวิตกกังวล ในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบ ทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ ข้อนี้ มันทำให้ผมเข้าใจว่าพระเจ้ารู้ทุกเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเองหรือแม้แต่ของพี่น้องที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังว่า บางครั้งเรามองไม่เห็นวิธีแก้ไขปัญหานะครับและเราก็เต็มล้นไปด้วยข้อมูลต่างๆกับปัญหาและเราก็โฟกัสกับเรื่องนั้น จนเราไม่ ไม่เราลืมข้อนี้ไปว่าพระเจ้าสอนเราว่าบรรดาสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นเอามาฝากไว้กับพระเจ้าได้ในทุกสิ่ง ดังนั้นพี่น้องครับพี่น้องคนไหนที่กำลังสู้อยู่นะครับพี่น้องคนไหนที่กำลังวิตกกังวล หรือกำลังเจอเรื่องอะไรหนักๆผมอยากจะเชิญพวกเราด้วยนะครับว่า โดยเฉพาะช่วงนี้มีเวลาอธิษฐานมากขึ้น ผมก็ ที่จริงก็ทำแล้วก็ทำเยอะขึ้นในช่วงนี้นะครับผมตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเหมือนที่พี่น้องรู้นะครับ ก็ต้องมีเวลาสำหรับการที่เรา เข้าใกล้พระเจ้าให้มากอธิษฐานสำหรับ ตัวของเราทุกสิ่ง ครอบครัวของเราและอธิษฐานสำหรับพี่น้องที่กำลังเผชิญปัญหา ในหนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อย ยี่สิบสามที่ผมอ่านไว้กับพี่น้องเมื่อกี้ เหมือนกับ ทาสที่ขอหรืออ้อนวอน นายหญิงของเขาหรือเจ้านายของเขา ขอความกรุณาจากพระเจ้าที่จะช่วยเหลือ ในในบทนั้นกำลังพูดถึงขอพระเจ้าช่วยเพราะเขากำลังได้รับการข่มเหง พวกเราปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้รับการข่มเหง สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามข้อที่สี่นะครับข้อสุดท้ายของบทนั้นบอกว่า ขอพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายทนมากแล้วต่อการเยาะเย้ยของคนที่อยู่อย่างสบาย คือทนต่อการหมิ่นประมาทของคนเย่อหยิ่ง เขาทนมาตลอด เสร็จแล้วเมื่อเขาทนที่ผมเล่าพี่น้องฟังว่าบางครั้งปัญหามัน เราทนมันเราเก็บมันและเราไม่มีทางออกมันเหมือนกับน้ำที่มันกำลังเต็มในหัวของเราเราคิดอะไรไม่ออก เราต้องการเวลาเงียบๆกับพระเจ้านะครับ ผมเลยคิดว่าวันนี้ผมอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องเฉพาะ ช่วงนี้ก็ได้พี่น้องครับมีหลายเรื่องราวมากพวกเราที่เป็นผู้นำคริสตจักร ก็ มีเรื่องที่พี่น้องรู้ว่าเราก็พยายามแก้ไขพยายามดิวแล้วก็หนักสำหรับพี่น้องหลายหลายคน เป็นช่วงเวลาที่เราต้องการคำอธิษฐาน พี่น้องครับ อธิษฐานเหมือนกับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหมือนกับคนที่เป็นทาสขอจากเจ้านาย มองดูมือของนายหญิง มองดูมือของนายของตัวเอง หนังสือโกโลไซหรือโคโลสีนะครับ บทที่สี่ข้อที่สอง ข้อนั้นสั้นมาก แต่ก็ เป็นข้อท่องที่น่า น่าคิด โคโลสีบทที่สี่ข้อสองบอกว่า จงอุทิศตัวในการอธิษฐาน จงเฝ้าระวังในเรื่องนี้ด้วยการขอบพระคุณ นี่เป็นสิ่งที่เปาโลเขียนไว้ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปีเมื่อกี้นะครับ หรือโกโลสีหรือโกโลไซเนี่ย อุทิศตัว อธิษฐานตลอด ยิ่งเฉพาะเรามีปัญหาเราต้องเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นนะครับ บางคนมีปัญหา ออกห่างจากพระเจ้าปัญหาไม่ได้หายครับ การที่เราอธิษฐานมันเป็นการที่เราเอาความคิดของเราความกังวลของเราออกไป แล้วเติม น้ำพระทัยของพระเจ้าเข้ามา นั่นเป็นเหตุผลที่ในหนังสือสดุดีพี่น้องจะเห็นว่า พวกเขาบ่นต่อพระเจ้าเรื่อยๆนะครับ บ่นต่อพระเจ้าในความยากลำบาก บ่นต่อพระเจ้าในสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ แต่เขาก็ยังมี โอกาสที่พระเจ้าได้ช่วยเหลือพวกเขาให้ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตไปได้ ในบางหนังสือนะครับ ชี้ให้เราเห็นว่าผู้นำที่แท้จริงคือคนที่คุกเข่าอธิษฐานเสมอ ในหนังสือเนเฮมีบทที่เก้า เอสราบทที่เก้า ดาเนียลบทที่เก้า ทั้งสามคนที่ผมพูดถึงพวกเขาอธิษฐานเยอะครับ สำหรับ ประชาชน สำหรับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นสำหรับชนชาติของเขา บทเรียนของผมวันนี้นะครับ ผมก็อยากฝากกับพี่น้องสั้นๆ แค่นี้แหละนะครับ บทเรียนจากหนังสือสดุดี ให้เราเรียนรู้ที่จะอธิษฐานคุกเข่าของเรามากขึ้นเมื่อกำลังเผชิญปัญหา ตอนเช้าๆ ถ้าพี่น้องทำได้นะครับ ตื่นขึ้นมา อีกสักนิดนึงเร็วกว่าปกติอีกนิดนึง ตั้งเวลาไว้ส่วนตัว ไม่ต้องบอกใครก็ได้ ระหว่างเรากับพระเจ้านะครับ คนไหนที่ทำอยู่แล้ว ก็ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ การอธิษฐานจะช่วยให้เราเอาสิ่งที่ หมักหมมในความคิดของเราออก และเอาน้ำพระทัยของพระเจ้าเข้ามา บางทีพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราทุกคนนะครับ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้แหละ ผมฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ อธิษฐานเผื่อผมด้วย อธิษฐานเผื่อผู้ดูแลมัคคนายก แล้วก็พี่น้องที่กำลังมีปัญหาทุกคนนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ ผมมีแค่นี้ครับ